เพลงกับเพลง สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชร
สวัสดีครับ
บ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ครับในคลิปนี้มื้อนี้ที่งานลอยกระทงนะครับ สวนสาธารณะหนองบัวแดงนะครับตำบลบัวแดง อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นงานประจำปีครับงานประจำปีงานลอยกระทงตอนนี้ก็ ช่วง สาวน้อยเฮาช่วงนี้ก็หลังเวทีก็ วันพฤหัสนะครับก็ไหว้พระอยู่ นะครับไหว้พระ ซึ่งตอนหัวค่ำอีหลาเช็คเศร้าแล้วนะครับอ่ะตอนนี้นะครับ ก็อยู่กับทางน้องต่อนะครับเอาสวัสดีครับน้องต่อครับครับ
ครับสวัสดีครับคุณต่อครับผม
น้องต่อนั่นก็คือทีมงานนะครับเรียน โซเชียลนะครับโซเชียลกับบอสโจนะครับในการทำ YouTube เป็น เค โอ ด้วยกัน เค โอ หนึ่งครับ
ครับ
ซึ่งน้อง
รุ่นเจโอ หนึ่งครับผม
อืมน้องต่อมีช่องชื่อ
ช่องว่าเป็นต่อ เจ โอ วัน Official ครับ
อืมเป็นต่อ
ครับผม
นะครับเป็นต่อแล้วที่นี่นะครับถามความรู้สึก การที่ได้มาเฮ็ดโซเชียลนะครับมาทำโซเชียล มาเรียนรู้โซเชียลเนี่ย เดิมที่เคยฟังหมอลำเคยเบิ่ง
ครับ
หมอลำมาก่อนบ่
ก็มีฟังบ้างครับ แต่ก็แต่ก็ไม่ได้บ่อยครับผม ครับแต่ก็มีติดตามบ้างครับผม
อืม อืม
ครับ
นะครับ เป็นหยังคือได้มาถามมาเปิดใจ
ครับ
มาเจาะประเด็นกับน้องให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเพราะว่าดูความตั้งใจน้องเนี่ยคือ เห็นทุกงานนะครับไปหนึ่งในการดูแลที่เป็น staff นะครับงานที่บ้านหนองคูก็ไปเป็น staff นี่ป้าย staff เป็น staff
นี่ก็ <laughs> ได้เป็นสตาฟ
staff ให้
งานบุญกฐิน
บุญกฐินให้กับอีหลาแล้วก็ตามน้องนะครับ คือ ต่อเนี่ยมีความรู้สึกกับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ ในทิศทางของศิลปินอ่ะขออยากแนะนำของน้องต่อคือต่อนี้เขาน้องเขาจะเป็นนายช่างเนาะเป็นช่าง
ครับ
อ่าหรือบ้านเฮาเอิ่นเป็นประมาณเกี่ยวกับหนุ่มวิศวกรในการออกแบบของ บริษัทควบคุมคุมงานก่อสร้างนะครับเป็นหนุ่มวิศวกรเป็นนายช่างเป็นหัวหน้าช่างแล้วก็ทีนี้
กลุ่มงานก่อสร้าง
มาเฮ็ดโซเชียลด้วยที่ว่าอาจจะมาหลงเสน่ห์นะครับในด้านศาสตร์ศิลป์ของหมอลำเฮาแล้วก็เบิ่งอีหลาน้อยอ่ะแต่ที่นี่ ความรู้สึกความรู้สึกต่อที่มีต่อ น้องเนี่ยอ่ะ
ครับ
รู้สึกยังไงอ่ะที่ที่เราเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วถือว่าเป็นครอบครัวสาวน้อยเลย
ก็ ความรู้สึกแรกเลยก็คือเหมือนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับของน้องหญิงทุกๆคนเลยครับ
ครับ
หลังจากที่ เอ่อบอสได้ เอ่อเขาเรียกว่า เปิดคลิปครับที่น้องไปสมัครที่หลังเวทีครับ
อืมอืมอืม
ก็เด้งมาเหมือนกันครับก็ทำให้ผมได้ติดตามเรื่องราวของน้องตั้งแต่วันแรกเลยครับ
ครับ
ที่มาอยู่สาวน้อย
ครับ
เมื่อเอ่อ ปีปีเอ่อหกหก
ครับ
ครับผมครับ ก็ได้ดูเอ่อเขาเรียกว่าพัฒนาการของน้องครับ ตั้งแต่เอ่อช่วงแรก
ครับ
ครับว่าไปในทางทิศไหนครับ ก็เป็นเหมือนเป็นเป็นแฟนคลับครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้ได้ใกล้ชิดหรือได้มาดูหมอลำครับก็ได้ดูแค่ในโซเชียลครับ
ครับ
ผมก็เลยเอ่อเหมือนเป็น เอฟ ซี น้องไปในตัวครับผมครับ รอติดตามผลงานครับ
ครับ
รอดูคลิป เอ๊ะวันพรุ่งนี้จะมีเขาเรียกว่ามีเรื่องราวอะไรที่ที่เราจะได้อัปเดตกับน้องบ้างอะไรเงี้ยครับผมครับ
อืมอืม
ว่าในแต่ละวันน้องทำอะไรหรืออะไรคล้ายๆกับพ่อพ่อแม่
อืม
เอฟ ซี ที่รอครับรอดูคลิปพรุ่งนี้จะมีอะไรเนาะอะไรเงี้ยครับ
อ่า นั่นคือ
ครับ
ในฐานะที่ตอนที่เราเอา
แรกๆครับแรกๆที่
หมายถึงว่าเราเป็นผู้บริโภค เป็นผู้เสพผู้ดู
ครับ ครับ
แล้วก็ทีนี้พอได้มาทำคลิปนำเสนอ
ครับ
ตัวตนของน้อง แล้วก็ถ่ายทอด ถ่ายทอดถึงบริบทที่เราต้องตามเบิ่งให้พี่น้อง เอฟ ซี เราเบิ่ง
ครับ
ถือว่านะครับ ถือว่าภาคภูมิใจไหม ได้มาทำตรงนี้
ภาคภูมิใจมากๆครับ แล้วก็ต้องขอบคุณบอสโจครับที่เปิด
ที่เปิดให้โอกาสเนาะ
ครับที่เปิดโอกาสในการที่ให้ผมได้เข้าไปเรียนรู้กับพี่ๆเอ่อของ
ครับ
เจ โอ วัน ครับผม
ครับ
เอ่อสิ่งแรกก็คือว่าทำไงเราถึงจะเขาเรียกมีตัวตนมีโอกาสได้ได้มาดูคอนเสิร์ตได้มาดูหมอลำกับสาวน้อยครับ
ครับ
แล้วก็ได้เรียนรู้กระบวนการในการทำเอ่อโซเชียล
ครับ
ครับทำยังไงเราถึงจะมีตัวตนทำไงเราถึงจะมีช่องของตัวเอง
ครับ
ครับ เราจะสื่อเอ่อเกี่ยวกับคลิปวิดีโอยังไงให้ให้เอ่อมี เอฟ ซี ติดตาม แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือว่าทำยังไงให้เราได้เหมือนโปรโมทครับกับของสาวน้อยแล้วก็น้องอิงด้วยให้เอ่อทุกคนได้ได้รู้จักเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
อ่า คือเราก็โดยที่เรานะครับเรียนรู้มาจากผู้บริหาร
ครับ
คือเหมือนกับน้องน้องก็บอกว่าประมาณว่าอยากเป็นตัวแทน เพราะว่าเราเป็นเจ้าของช่องเป็นเจ้าของสื่อในการทำ YouTube Social ก็อยากโปรโมทวงโปรโมทน้องนะครับ
ครับ
ในการนี่เขาเรียกว่าเรา support เราก็ต้องการ
ครับ
support
ใช่ครับ
คือประเด็นหัวใจของเราคือของต่อนี้ก็คืออ่าโปรโมทวง support วง support ในในที่นี้คือ
ครับ
support ในการประชาสัมพันธ์
ใช่ครับ
สนับสนุนทิศทางขององค์กร แล้วก็สนับสนุนโปรโมทของอีหลาว่าว่าสิเป็นกิจกรรมหรือปล่อยเพลงเมื่อกี้กับปั่นเพลงอุตลุดอ่า
ครับ โอ้ครับผมครับ
อ่านี่แหละครับคือ
ทั้งวันครับผมครับช่วยช่วย
คือ
support
สอบถามทางความรู้สึกกับน้องไปมานำกันตลอดครับก็เพิ่งมาได้มาคุยกันนะครับ ที่นี่ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ สนับสนุนทางน้อง อ่าทางช่องเป็นต่อนำได้เลยครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามเท่าไหร่เอาบอกพี่น้องเขาได้ก่อน
ตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าพัน ท่านนะครับผม ห้าพัน ผู้ติดตามครับ
อ่าตอนนี้ห้าพันผู้ติดตามนะครับพี่น้อง
ห้าพันครับผม
ห้าพันผู้ติดตามนะครับฝากอ่าทีมงาน เอฟ ซี นะครับพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่นะครับ เอ ฟ ซี สาวน้อยเอฟ
ครับผม
ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ
ครับ
แล้วก็ทาง เอฟ ซี บอสโจนะครับแล้วก็ศิลปหรือศิลปินในองค์กรของนะครับ สนับสนุนนะครับ support นะครับติดตามให้กำลังใจเพื่อที่จะได้ทำผลงานให้พี่น้องเอาอันนี้ตอนนี้น้องก็ประชุมอยู่บุรีรัมย์บ่
ใช่ครับอ่ารอบนี้ก็ครับ
เลิกประชุม เลิกจากประชุมบุรีรัมย์ก็ดิ่งมาเลยนะครับ นี่ก็คือ อีก คนหนึ่งบุคคลหนึ่งที่มีหัวใจอุ๋งอิ๋งนำกันนะครับ อันนี้น้องก็ เต็มที่นะครับในการที่จะถ่ายทำถ่ายทอด ช่วยดูเป็นสตาฟ
ครับ
นำรถรถเข้าเมื่อกี้ก็พากันเคลียร์ทาง ซอยกันนะครับ กับพ่อชิตะก็เป็นตัวรถนำผมกับน้องต่อก็ ดูเคลียร์ บ่ว่าสิเป็นเบิ่งคนเบิ่งทางหรือรถเข็นที่นะครับ
ครับ
บางทีนะครับ เราโดยที่เรามาทำถ่ายทอดช่องแบบนี้บางเทื่อก็ต้องเก็บบริบทถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำบางคนก็มีหลายๆแบบครับแม่งมือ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 เช้าผมกับเบิ่งของช่อง บ่าวเอกรัตนะอยู่ก็ คอมเมนต์สารพัดครับ ก็เหมือนกับบอสโจบอกว่า ถ้าเราก้าวเข้ามาโลกโซเชียลแล้ว เราต้องรับอ่าแรงกระแทกให้ได้เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือ อ่า ได้มาเว้ามาถ่ายทอดให้กันเบิ่งเมื่อกี้ครับ พึ่งพาพ่อการใช้ นะครับ มา พ่อการใช้พาพ่อการเพราะว่ารถเพิ่นจอดอยู่หลังเวทีครับอ่าผมกับพาพ่อการไป ไปกดตังค์นะครับก็ดีใจครับอีหล่าแม่ฮักนะครับแม่ฮักสวีเดนนะครับ
ครับ
เพิ่นก็โอนมาลัยมาให้อีหล่าอีกนะครับ มีให้อีหล่า หมื่นหนึ่งให้พ่อการหมื่นหนึ่งให้น้องเบียร์ห้า พันแม่แก้มห้าพันนะครับแม่ฮักเพิ่นจากสวีเดนเนาะครับก็เลยเมื่อกี้ผมก็พาพ่อการออกไปกดมาเฮ็ดมาลัยนะครับก็เลย บ่ได้เฮ็ดคลิปเมื่อกี้บ่เพราะว่าบ่ฟ้าวออกไปเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปอัน นี้นำเพราะว่า บ่ได้ถือโทรศัพท์ไปนำครับพี่น้องคลิปนี้ช่วงรอข้างหลังเพิ่น สวดมนต์ไหว้พระ
สวดมนต์ไหว้พระครับ
ก็เลยมาคุยถาม
ครับ
ถือว่าถามข่าวๆแล้วก็ถือว่า ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาอีกคนหนึ่งถือว่าในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงในครอบครัวของ เจ โอ เฮาอีกคนหนึ่งนะครับเครือข่ายของสาวน้อยที่บอสโจสร้างขึ้นนะครับเอาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง
เป็นต่อ เจ วัน Official ครับผมครับ
ครับครับผมเอาพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมในคลิปนี้ครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมี โอกาสเวลาแล้วก็จะได้นำถ่ายทอด ผลงานมาล่างมาลงทางช่องให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ